ก้อยอรัชพรทนไม่ไหวถึงขั้นแชร์คำพูดหลังทิมพิธากวาดคะแนนถล่มทลาย ถึงแม้ว่าผลคะแนนจะยังไม่ออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ข้อมูลล่าสุดพรรคก้าวไกลก็กวาดคะแนนเสียงไปได้อย่างถล่มทลายค่ะ ส่งผลให้ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกหัวหน้าพรรคก้าวไกลจ่อนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ท่ามกลางกำลังใจมากมายจากประชาชนทั่วประเทศที่ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกพรรคก้าวไกลในปีนี้ค่ะล่าสุดนักแสดงสาวอย่างก้อยอรัชพรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story ส่วนตัวนะคะ พร้อมกับแชร์คำพูดว่าที่นายกรัฐมนตรีพิธาที่ได้กล่าวเอาไว้หลังจากที่ได้คะแนนเสียงจากประชาชนอย่างถล่มทลายค่ะ โดยมีข้อความระบุว่าขอบคุณทุกความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้กับเราในวันนี้ จากนี้ไปพรรคก้าวไกลจะเดินหน้าผลักดันประเด็นนโยบายที่ก้าวหน้า สร้างประเทศไทยที่เราฝันถึง ร่วมกันให้เป็นจริงโดยเร็วที่สุด พร้อมกับแท็กตรงไปถึง Instagram ของทิมพิธาทั้งสอง account ด้วยค่ะ